Noble Around Ari คอนโดมิเนียมสร้างเสร็จพร้อมเข้าอยู่ย่านอารีติดรถไฟฟ้าเพียงแค่ 90 เมตร ทำเลดีสุดๆเลยค่ะ มีห้อง one bedroom และ one bedroom plus ราคาเริ่ม 5.6 ล้านบาท พร้อมพื้นที่ส่วนกลางจัดเต็มถึง 6 ชั้น วันนี้พาและทีมงาน CONDONAYOO พาทุกคนนะคะมาอยู่กันที่โครงการ Noble Around Ari ค่ะ พัฒนาโดยบริษัท Noble Development จำกัดมหาชน ซึ่งที่นี่นะคะเป็นคอนโดมิเนียมสร้างเสร็จพร้อมเข้าอยู่ ซึ่งตั้งอยู่ในย่านอารีค่ะ ได้รับการจัดอันดับนะคะว่าเป็นย่านที่น่าอยู่ติดอันดับต้นๆของกรุงเทพมหานครเลย เพราะว่าย่านนี้เป็นแหล่งรวมไลฟ์สไตล์สุดฮิต สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยครบครันมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญตัวโครงการตั้งอยู่ติดกับถนนใหญ่ใกล้กับ BTS อารีเนี่ยเพียงแค่ 90 เมตรเท่านั้นเองสำหรับห้องพักอาศัยในโครงการนี้นะคะ มีทั้งแบบ one bedroom แล้วก็ one bedroom plus ค่ะ มาพร้อมกับพื้นที่ส่วนกลางแบบจัดเต็มหลากหลายฟังก์ชัน รวมกว่า 6 ชั้นเลยทีเดียว ราคาเริ่มต้นโครงการนี้อยู่ที่ 5.6 ล้านบาท ก่อนที่เราจะเข้าไปดูบรรยากาศจริงของโครงการพัดฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง CONDONAYOO Channel เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ พูดถึงทำเลที่ตั้งโครงการนี้กันก่อนนะคะสำหรับโครงการนี้จะตั้งอยู่ติดกับถนนพหลโยธินเลยค่ะ โดยอยู่ระหว่างซอย 4 แล้วก็ซอย 6 ฝั่งที่วิ่งมุ่งหน้าเข้าไปทางโซนอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ ก็คือตัวโครงการอยู่ติดถนนใหญ่เลยค่ะ ไม่ต้องเข้าซอยให้เสียเวลาค่ะ และที่สำคัญยังอยู่ใกล้กับ BTS อารีเพียงแค่ 90 เมตร เดินไปได้แบบสบายๆเลยนะคะ ใกล้กับจุดขึ้นทางด่วนด้วยค่ะ หลายๆด่านหลาย ๆ จุดด้วยกัน ทางด่วนที่อยู่ใกล้กับโครงการมากที่สุดค่ะ ก็คือทางพิเศษศรีรัตน์อยู่ห่างออกไปประมาณ 1.4 กิโลเมตรเท่านั้นเอง หรือขยับไปอีกหน่อยก็คือทางด่วนโทเวย์อยู่ห่างออกไป 1.9 กิโลเมตร และอีกเส้นทางหนึ่งนะคะ ก็คือทางพิเศษเฉลิมมหานครค่ะ ห่างออกไป 4.6 กิโลเมตรค่ะ ดังนั้นใครที่ต้องทำงานอยู่ในใจกลางเมืองโซนต่างๆเนี่ยสามารถใช้ทางด่วนเข้าออกเมืองได้สะดวกสบายมากๆเลย ส่วนเรื่องของแหล่งอาหารการกินแหล่งช้อปปิ้งแหล่งท่องเที่ยวเชิงไลฟ์สไตล์ต่างๆ ย่านอารีเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เพราะว่ามีทั้งร้านค้าร้านอาหาร มี community mall คาเฟ่ห้างต่างๆเนี่ยครบครันมากๆเลยค่ะ แล้วก็ยังมีอาคารสำนักงานโรงพยาบาลสถานที่ราชการต่างๆ อยู่ในโซนนี้ด้วยนะคะ ส่วนช่วงเวลากลางคืนเองเนี่ยก็มีร้านค้าแหล่ง hang out ต่างๆ ค่ะ เปิดให้บริการ เป็นย่านที่มีเสน่ห์ทั้งช่วงเวลากลางวันกลางคืนเลยนะคะ ส่วนที่อยู่ใกล้โครงการมากที่สุดเนี่ยก็คือโครงการวิลล่าอารีนั่นเองค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นจุดที่รวมเอาทั้งซูเปอร์มาร์เก็ตร้านค้าร้านอาหารต่างๆเนี่ยไว้อย่างครบครันเลย อยู่ห่างจากตัวโครงการไปแค่ 200 เมตรเท่านั้นเอง เดินไปได้สบายๆเลยนะคะ จากที่เล่ามาทั้งเรื่องของความพร้อมของย่านเนาะการเดินทาง สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยก็ทำให้โครงการ Noble Around Ari นะคะถือว่าเป็นคอนโดมิเนียมสร้างเสร็จพร้อมเข้าอยู่ค่ะ ที่ตั้งอยู่บนทำเลอารีที่ดีที่สุดณช่วงเวลานี้ก็ว่าได้ โครงการ Noble Around Ari นะคะตั้งอยู่บนที่ดินทั้งหมดเนี่ยประมาณ 3 ไร่ด้วยกันค่ะ ซึ่งภายในโครงการเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 2 อาคารนะคะ อย่างอาคารนี้จะเป็น High Rise สูง 39 ชั้นด้วยกัน Facility หลักๆนะคะ จะรวมอยู่ที่อาคารนี้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะได้บรรยากาศเป็นส่วนตัวหน่อยนะคะ ก็อาจจะเลือกอาคารที่เป็น Low Rise 7 ชั้นก็ได้ค่ะ ก็จะมีห้องขนาดเริ่มต้น 26 ตารางเมตรนะคะ อยู่สบายๆ 1-2 คนได้ค่ะ ยังไงก็ตามนะคะ ทั้ง 2 อาคารนี้จะรวมอยู่ในพื้นที่เดียวกันเลย รวมห้องพักอาศัยทั้งโครงการเนี่ยอยู่ที่ 611 ยูนิตค่ะ พื้นที่ส่วนกลางของโครงการ Noble Around Ari นะคะ จะจัดเต็มมาให้ผู้พักอาศัยได้ใช้งานเนี่ยถึง 6 ชั้นด้วยกันค่ะ หลากหลายฟังก์ชันมาก ๆ เลยนะคะ อย่างพื้นที่ส่วนกลางหลักๆเนี่ยจะรวมอยู่ที่อาคาร High Rise ที่พัดอยู่ตรงนี้ เปิดเข้ามาปุ๊บเข้ามาในอาคาร ส่วนชั้น G เนี่ยก็จะเป็นล็อบบี้นั่นเองค่ะ โถงขนาดใหญ่นะคะ ฝ้าเพดานสูงค่ะ เข้ามาก็จะเจอกับเคาน์เตอร์ต้อนรับ มีการจัดวางเป็นชุดนั่งเล่นพักผ่อนนะคะ เก้าอี้โซฟาเนี่ยไว้ให้หลาย ๆ จุดด้วยกันค่ะ เผื่อว่าใครที่นัดแขกมาเจอนะคะ ไม่สะดวกให้ขึ้นไปที่ห้องก็มาเจอที่บริเวณนี้ได้เลยค่ะ สามารถมองเห็นวิวภายนอกนะคะ ที่โครงการเนี่ยจัดบรรยากาศออกมาได้ดีเลย และนอกจากนี้นะคะ พื้นที่ของชั้น G เนี่ยจะเชื่อมไปกับชั้น M หรือว่าชั้นลอยตรงนี้เลยนะคะ จะมีบันไดโค้งๆ สวยๆเนี่ยพาขึ้นไปค่ะ ส่วนของชั้นลอยเนี่ยก็จะเป็น mezzanine library นะคะ จะเป็นพื้นที่นั่งทำงานนั่งประชุมค่ะ หรือว่ามานั่งเล่นพักผ่อนอ่านหนังสือเงียบๆได้ พื้นที่ชั้นนี้จะค่อนข้าง private เป็นส่วนตัวแล้วก็เงียบสงบเลยค่ะ ขึ้นมาที่ชั้น 23 นะคะ บอกเลยว่าชั้นนี้เนี่ยมีจุดเด่นในเรื่องของวิวค่ะ ที่เราสามารถมองเห็นวิวเมืองได้กว้างไกลเลย ชั้นนี้เราจะเรียกว่า Sky Lounge นะคะ ก็จะมีฟังก์ชันหลักๆเนี่ยเป็นพื้นที่นั่งเล่นพักผ่อนแบบนี้ค่ะ เป็นพื้นที่นั่งทำงานนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีการแบ่งออกเป็นโซนๆเนี่ยอย่างเป็นสัดส่วนเลยนะ มีการจัดวางเป็นชุดโต๊ะเก้าอี้ ไว้ให้นั่งเล่นพักผ่อน หรือว่าใครอยากจะมานั่งทำงานเงียบๆเนี่ยก็มาใช้พื้นที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ มีมุม game zone นะคะ แล้วก็จะมีห้อง fine dining ด้วยนะคะ ใครที่อยากจะให้ chef's table เนี่ยมาทำอาหารให้ทานนะคะ ก็สามารถมาจองใช้บริการที่ห้องนี้ได้เลยค่ะ ต่อไปพาทุกคนมาดูชั้น 39 ค่ะ เป็นชั้นไฮไลท์ของโครงการนี้ก็ว่าได้นะคะ นี่ก็คือส่วนของสระว่ายน้ำนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ซึ่งโครงการเนี่ยให้มาแบบขนาดใหญ่มากๆ เป็นรูปแบบ 360 องศานะคะ ก็คือตัวสระเนี่ยจะอยู่รอบอาคารตรงนี้เลย เราสามารถมาว่ายน้ำไปแล้วก็มองเห็นบรรยากาศวิวเมืองเนี่ยได้หลายทิศทางเลยนะคะ บรรยากาศดีมากสวยมากจริงๆค่ะชั้นนี้ และนอกจากนี้นะคะจะมีห้องน้ำแยกชายหญิงด้วยค่ะ ซึ่งภายในห้องน้ำเนี่ยก็จะมีห้อง steam ค่ะ ให้บริการลูกบ้านด้วย สำหรับลิฟต์โดยสารของอาคารนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งเป็นรูปแบบ speed rail นะคะ เวลาที่ขึ้นลงอาคารเนี่ยใช้เวลาไม่นานเลยค่ะ ซึ่งผู้พักอาศัยนะคะสามารถขึ้นลงได้โดยใช้ระบบคีย์การ์ดนะคะ ก็จะล็อกชั้นห้องพักอาศัยของตัวเอง แล้วก็ขึ้นมาที่ชั้นส่วนกลางได้ค่ะ อย่างชั้นเมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่พาไปดูกันคือชั้น 39 ที่เป็นสระว่ายน้ำเนาะ ถ้าเกิดว่าเรามาถึงชั้น 39 แล้วอยากจะขึ้นมาใช้ห้องฟิตเนสแล้วก็ขึ้นไปบนดาดฟ้านะคะ ก็ต้องใช้ลิฟต์ตัวนี้ค่ะ ซึ่งจะอยู่บริเวณทางด้านหลังนะคะ ขึ้นมาแล้วปุ๊บ ชั้นนี้คือ 39M ค่ะ จะเป็นส่วนของฟิตเนสนะคะ เดี๋ยวพัชจะพาทุกคนมาดูกัน นี่เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เหมือนกันนะคะ เพราะว่าห้องฟิตเนสนี้จะเป็นรูปแบบ 360 องศา ก็คือสามารถมองเห็นวิวได้โดยรอบอาคารเลยค่ะ ทั้งชั้นนี้นะคะ ก็จะมีการจัดวางเป็นเครื่องออกกำลังกายเนี่ยไว้ให้หลาย ๆ จุดกระจายโซนกันค่ะทำให้ไม่แออัดเวลาที่ลูกบ้านขึ้นมาใช้งาน ขึ้นมาออกกำลังกายไปชมวิวสวย ๆ ไปได้นะคะ และแบรนด์ที่เขาเลือกใช้เครื่องออกกำลังกายเนี่ยจะเป็นแบรนด์Technogym ค่ะ ซึ่งเป็นแบรนด์ดังคุณภาพระดับโลกจากประเทศอิตาลีค่ะ และปิดท้ายกันที่ชั้น rooftop นะคะ ตรงนี้คือชั้น 40 บนดาดฟ้านั่นเองค่ะทุกคนก็คือโครงการเนี่ยเขาจะจัดเป็นพื้นที่สวนสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ บรรยากาศดีมากๆค่ะ ปลูกต้นไม้ไม้ประดับไว้นะคะ เพิ่มความร่มรื่นนะ แล้วก็เป็นการใช้พื้นที่ได้อย่างคุ้มค่ามากๆ เพราะว่าโครงการเขาจะจัดวางเป็นชุดโต๊ะเก้าอี้ไว้ให้หลาย ๆ จุดด้วยกันค่ะ ตรงนี้จะเรียกว่า Ari Cloud Forest ค่ะ สามารถขึ้นมานั่งเล่นพักผ่อนได้ และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีส่วนของ Sky High Counter ค่ะ พร้อมกับเก้าอี้สตูทรงสูงค่ะ มี facade ที่กั้นเป็นแนวระแนงเอาไว้นะคะ เพื่อความปลอดภัย แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็สามารถมานั่งเล่นมองเห็นวิวเมืองสวยๆได้ อย่างช่วงเช้าๆ หรือว่าเย็นๆ แดดไม่ร้อนมากเนี่ย ก็ขึ้นมาใช้พื้นที่ตรงนี้ได้ เช็คอินถ่ายรูปสวยๆ ได้เลยค่ะ ส่วนอาคาร Low Rise นะคะ ก็จะมีการจัดพื้นที่สวนสีเขียวให้บริเวณด้านล่างอาคารด้านนอกตรงนี้เลยค่ะ ก็สามารถมาใช้งานได้นะคะ แล้วก็ยังทำให้บรรยากาศการอยู่อาศัยร่มรื่นน่าอยู่มากขึ้น ส่วนด้านล่างนะคะ ส่วนนี้จะเป็นพื้นที่ของล็อบบี้นะ มีการจัดวางเป็นชุดโต๊ะเก้าอี้โซฟาไว้ให้หลาย ๆ จุดนะคะ ไว้นั่งเล่นพักผ่อน รวมถึงเวลาที่มีแขกมาหานะคะ ก็สามารถให้มารอที่จุดนี้ก็ได้ค่ะ ส่วนชั้นดาดฟ้าเนี่ยก็จะมีพื้นที่สวนสีเขียวอีกจุดหนึ่งค่ะ พื้นที่จอดรถของโครงการนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 47%ด้วยกัน ก็จะมีทั้งแบบ Automatic Parking นะคะ ช่องจอดอัตโนมัตินั่นเองค่ะ ซึ่งจะอยู่ที่บริเวณโซนของอาคาร Low Rise นั่นเอง พื้นที่จอดจะอยู่ใต้ดินนะคะ ก็จะมีพื้นที่ drop off บริเวณด้านหน้าค่ะ ก็จะมีช่องจอดเนี่ย2ช่องเป็นลิฟต์ลงไปนะ ใครที่ขับรถมาปุ๊บก็ให้พี่ๆเจ้าหน้าที่เนี่ยให้บริการที่จุดนี้ได้เลย รวมไปถึงยังมีช่องจอดแบบปกติด้วยนะคะ แล้วก็มีช่องสำหรับจอดรถยนต์ไฟฟ้าเป็นช่อง charger นะคะ ทั้งหมด 4 ช่องจอดด้วยกันค่ะ ห้องพักอาศัยในโครงการ Noble Around Ari มีทั้งหมด 611 ยูนิต ราคาเฉลี่ยของโครงการนี้อยู่ที่ 220,000 บาทต่อตารางเมตร
ห้องพักอาศัยในโครงการนี้มีให้เลือก 2 แบบค่ะ แบบแรกคือ one bedroom ขนาด 26.4 ถึง 34.9 ตารางเมตร ราคาเริ่มต้น 5.6 ล้านบาท และอีกแบบหนึ่งคือ one bedroom plus ขนาด 41.6 ถึง 44.7 ตารางเมตร ราคาเริ่มต้น 8.6 ล้านบาท
ซึ่งห้องแต่ละแบบก็จะมี unit layout ให้เลือกหลากหลายค่ะ ขึ้นอยู่กับขนาดและตำแหน่งของห้อง รูปแบบการขายของโครงการนี้จะเป็นแบบ fully fitted ได้เฟอร์นิเจอร์บางส่วนและสุขภัณฑ์ในห้องน้ำครบครันตามมาตรฐาน พร้อมกับติดตั้งเป็น Home Automation เปิดปิดไฟและเครื่องปรับอากาศได้อัตโนมัติ วันนี้พัชจะพาทุกคนมาดูห้องตัวอย่างทั้ง 2 แบบเลยนะคะ ก็คือ one bedroom แล้วก็ one bedroom plus ค่ะ ก็ห้องนี้เริ่มต้นกันที่ไซส์ใหญ่ก่อน one bedroom plus ขนาดอยู่ที่ 42 ตารางเมตร ทุกๆห้องเนี่ยมาตรฐานนะคะ จะได้เป็นประตู digital door lock แบบนี้ค่ะ สะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัย พอเข้ามาแล้วนะคะ จะเห็นว่าห้องนี้ยูนิตของเขาจะมีการออกแบบ layout ให้เป็นหน้ากว้างทำให้รู้สึกไม่อึดอัดเลย มีการจัดวางฟังก์ชันต่างๆ ได้อย่างลงตัวนะคะ อย่างพื้นจนถึงฝ้าเพดานจะอยู่ที่ 2.85 เมตรเลยค่ะ ก็ได้ความโปร่งมากยิ่งขึ้นด้วย วัสดุพื้นเนี่ยก็จะเป็นพื้นกระเบื้องยาง SPC นะคะ ให้ความแข็งแรงทนทาน กันน้ำกันปลวกได้ดีค่ะ ฟังก์ชันส่วนแรกที่พามาดูนะคะ ก็คือเป็นโซน living ตรงนี้เลย เราสามารถจัดวางเป็นโซฟาไว้นั่งเล่นพักผ่อนได้ วางโต๊ะกลางเล็กๆ แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามกันเนี่ยก็วางเป็นทีวี ใครที่อยากจะเพิ่มพื้นที่เก็บของ หรือว่าทำเป็นชั้นโชว์ของเนี่ยก็สามารถ built in แบบนี้ก็ได้ค่ะ จุดนี้ก็วางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ สามารถใช้งานพื้นที่ฝั่งนี้ได้อย่างเต็มที่ด้วยค่ะ อยู่ใกล้ๆกับพื้นที่ระเบียงนะคะ ที่จะเป็นประตูกระจกบานเลื่อน สามารถเปิดออกไปค่ะ ใช้งานพื้นที่ระเบียงชมวิวต่างๆ ได้นะคะ บรรยากาศดีเลยทีเดียวค่ะ ต่อไปก็จะเป็นพื้นที่ครัวนะคะ จะอยู่อีกด้านหนึ่งไปดูกัน และนี่ก็คือส่วนของห้องครัวนั่นเองนะคะ ก็จะอยู่อีกด้านหนึ่งของห้องค่ะสำหรับวัสดุพื้นเขาจะเปลี่ยนมาเป็นพื้นกระเบื้องนะคะทำให้ง่ายต่อการทำความสะอาดนั่นเอง และสิ่งที่จะได้มาเป็นมาตรฐานของมุมครัวเนี่ยก็คือนี่เลยค่ะ เป็นชุดเซตเคาน์เตอร์ครัวนะคะ ทั้งบนทั้งล่างแบบนี้เลยค่ะ ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นส่วนของเคาน์เตอร์ครัวไว้ทำอาหารเนาะ ตรง top เนี่ยจะเป็นหินสังเคราะห์สีขาวแบบนี้นะคะ มีการติดตั้งเป็นเตาไฟฟ้าหน้าเซรามิกแบบ 2 เตาแบบนี้มาให้นะคะ พร้อมกับที่ดูดควัน อันนี้จะเป็นของแบรนด์เทก้าค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นอ่างล้างจาน เป็นซิงค์ล้างจานนะคะ แบบหลุมเดียวของเทก้าเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งห้องนี้ตาม layout เนี่ยได้เป็นเคาน์เตอร์ครัวแบบเข้ามุมรูปตัว L แบบนี้เลยค่ะ แต่ก็แล้วแต่รูปแบบ layout แต่ละห้องต่างกันออกไปเนาะ นอกจากนี้ยังได้ส่วนของพื้นที่เก็บของ built-in ด้านบนแบบนี้นะคะ สีดำค่ะ ดูเรียบหรูเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีส่วนของห้องอเนกประสงค์อยู่ใกล้ๆกันด้วย เดี๋ยวพาไปดู และนี่ก็คือห้องอเนกประสงค์หรือว่าห้อง plus นั่นเองค่ะ ก็จะเป็นห้องที่แยกออกมาอย่างเป็นสัดเป็นส่วนเลยนะคะ ปรับเปลี่ยนความต้องการใช้งานเนี่ยได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้องทำงาน หรือว่าทำเป็นห้องนอนอีกห้องนึงก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ คือห้องนี้เขาจะลองบิวเป็นพื้นที่เก็บของให้เนาะเป็นไอเดีย แต่ว่าจริงๆก็จะเป็นผนัง ซึ่งเราก็สามารถวางเตียงได้นะคะ เตียงเดี่ยวแบบเล็กๆ 3 ฟุตแบบนี้ก็ถือว่าโอเค หรือว่าใครที่จะวางเป็นฟูกที่นอนเอาไว้เก็บง่ายๆเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าห้องนี้เนี่ยเขาจะมีการบิวเป็นตู้เสื้อผ้ามาให้แล้วที่บริเวณด้านนี้เลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเนี่ยสามารถเข้าได้ทั้งจากฝั่งของห้องนั่งเล่นและก็ห้องนอนเลยค่ะ เป็นรูปแบบ Double Access นั่นเองค่ะ ห้องน้ำนี้นะคะก็จะมีสุขภัณฑ์ต่างๆ ครบครันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างมือล้างหน้านะคะ มีโถสุขภัณฑ์จะเป็นของแบรนด์ Kohler นั่นเอง พร้อมกับมีการติดตั้งเป็นกระจกมาให้นะคะ ซึ่งกระจกเงาตรงนี้สามารถเปิดได้ด้านในก็จะมีพื้นที่เก็บของนะคะ พร้อมกับติดเป็นไฟค่ะ อันนี้เขาจะดีไซน์มาให้โดยเฉพาะเลยเก๋ๆนะ แต่งหน้าก็ได้ค่ะ แล้วก็มีการติดตั้งเป็นส่วนของกระเบื้องผนังต่างๆเนี่ยจะลวดลายตามนี้เลยนะคะทุกคน แล้วก็ยังมีพื้นที่เก็บของนะคะ ไว้วางเครื่องใช้ส่วนตัวได้ค่ะ ถัดเข้าไปทางด้านในเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่อาบน้ำที่เขาจะติดฉากกั้นมาให้เรียบร้อยเลย แล้วก็มีฝักบัวแบบ hand shower rain shower เป็นของแบรนด์ Kohler เช่นเดียวกัน ที่นี่เขาจะมีการแยกท่อน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะ พร้อมกับมีการติดตั้งเป็นพัดลมดูดอากาศมาให้เรียบร้อยค่ะ ต่อไปจะเป็นห้องนอนนะคะทุกคน ซึ่งห้องนอนเนี่ยขนาดค่อนข้างกว้างเลย และที่สำคัญเขาจะให้มาเป็นประตูบานทึบแบบนี้นะคะ ก็เพิ่มความเป็นส่วนตัวมากขึ้นเนาะ ได้ความเงียบเวลาที่เราพักผ่อน และประตูเนี่ยก็จะมีความกว้างแล้วก็ความสูงนะคะ ที่เห็นได้ชัดเลยคือความสูงเด่นมากอยู่ที่ประมาณ 2.5 เมตรด้วยกัน เวลาที่เราขนย้ายเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยก็สะดวกสบายค่ะ สามารถวางเตียงขนาด 5-6 ฟุตได้นะคะ ตรงกลางห้องเลย และสิ่งที่จะได้มาเป็นมาตรฐานอีกอย่างหนึ่งในห้องนี้ก็คือตู้เสื้อผ้านั่นเองค่ะ ทำมาให้แล้วนะคะ แบบนี้เลยเป็นหน้าบานสีดำนะคะ และใกล้ๆกันจะเป็นส่วนของพื้นที่ระเบียงค่ะ ที่เราสามารถเปิดประตูออกไปได้ แล้วก็รับแสงสว่างเข้ามาในห้องนอนทำให้ไม่มืดทึบด้วยค่ะ และอีกหนึ่งห้องตัวอย่างที่พามาชมกันนะคะ ก็คือห้องนี้เลยค่ะ เป็น one bedroom ขนาดพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 34 ตารางเมตรนะคะ ไซส์กระทัดรัดลงมาเนาะ แต่ว่ายังได้เป็นห้องหน้ากว้าง แล้วก็การจัดฟังก์ชันของเขาเนี่ยก็ลงตัวค่ะ เวลาที่เราเข้ามาปุ๊บก็จะเห็นได้ว่าห้องเนี่ยค่อนข้างโปร่งเลยนะคะ พื้นที่ส่วนแรกตรงนี้จะเป็นครัวนั่นเองค่ะ ซึ่งเขาก็จะให้มาเป็นเคาน์เตอร์ครัว มีตู้ built-in ให้แบบครบเซตเลยนะคะ พร้อมกับเครื่องใช้ไฟฟ้าบางส่วนก็คือเตาไฟฟ้า แล้วก็ที่ดูดควัน แล้วก็ยังมีส่วนของซิงค์ล้างจานด้วยค่ะ สเปควัสดุต่างๆนะคะ ก็จะเหมือนกับห้องก่อนหน้านี้เลย ขยับมาเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ living นั่นเองค่ะ ตรงกลางตรงนี้เราวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารได้นะคะ เชื่อมไปกับพื้นที่ครัวเนาะ เสร็จปุ๊บมานั่งดูทีวี ตรงนี้ได้สบายๆเลยใกล้กับพื้นที่ของระเบียงที่เราสามารถเปิดประตูออกไปได้นะคะ รับลมชมวิวแล้วก็สามารถมองเห็นวิวของตึกเพร์ลด้วยค่ะ ต่อไปจะพาทุกคนไปดูห้องนอนกันนะคะ ห้องนอนเนี่ยก็จะแยกออกไปอย่างเป็นสัดส่วน แล้วก็จะเป็นรูปแบบของห้องปิดเป็นประตูบานทึบแบบนี้นะคะ ห้องนอนเนี่ยก็สามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ วางเตียง มีตู้เสื้อผ้าให้ แล้วก็ตรงนี้ห้องนี้จะหันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ เห็นวิวทางทิศเหนือนั่นเองค่ะ ไม่มีตึกสูงใกล้ๆมาบดบังเลย ห้องน้ำจะอยู่ภายในห้องนอนนี้ค่ะสำหรับห้องรูปแบบนี้นะคะ สามารถเข้าไปใช้งานได้อย่างสะดวกเลยค่ะ โครงการ Noble Around Ari ก็เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาคอนโดมิเนียมอยู่ใจกลางเมือง เน้นการใช้งานรถไฟฟ้าค่ะ เพราะอย่างที่พัดบอกไปตั้งแต่ช่วงต้นนะคะ ว่าย่านอารีเองเนี่ยมีความน่าสนใจหลายอย่างเลย เป็นย่านที่มีเสน่ห์มากๆ ครบครันทั้งแหล่งอาหารการกิน แหล่งท่องเที่ยวเชิงไลฟ์สไตล์นะคะ แหล่ง hang out รวมไปถึงแหล่งงานด้วยค่ะ ใครที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ในย่านอารีอยู่แล้ว หรือว่าโซนใกล้เคียงเนี่ยเลือกอยู่อาศัยในคอนโดมิเนียมย่านนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเดินทางได้อย่างสะดวกสบายเลยค่ะ โครงการนี้สร้างเสร็จพร้อมเข้าอยู่แล้วนะคะ ย้ำอีกทีค่ะว่าเป็นโครงการคอนโดมิเนียมที่สร้างเสร็จพร้อมอยู่ บนทำเลที่ดีที่สุดในย่านอารีณช่วงเวลานี้ค่ะ ที่นี่มีห้องให้เลือกนะคะ ทั้งแบบ one bedroom แล้วก็ one bedroom plus ขนาดตั้งแต่ 26 ตารางเมตร ไปจนถึง 44 ตารางเมตรค่ะ มี layout หลากหลายให้เลือกนะคะ เลือกได้ตามความต้องการใช้งานได้อย่างลงตัวเลย ที่สำคัญมาพร้อมกับพื้นที่ส่วนกลางจัดเต็มมากๆนะคะ ทั้งหมด 6 ชั้น หลากหลายฟังก์ชันด้วยกันวิวสวยมากอย่างที่พัดได้พาไปชมเมื่อสักครู่นี้ กับราคาเริ่มต้นของโครงการนี้นะคะ อยู่ที่ 5.6 ล้านบาทค่ะ และราคาเฉลี่ยทั้งโครงการอยู่ที่ประมาณ 220,000 บาทต่อตารางเมตร และค่าส่วนกลางอยู่ที่ 75 บาทต่อตารางเมตรต่อเดือนค่ะ หากคุณผู้ชมสนใจโครงการนี้สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ก่อนเลยนะคะ ที่เบอร์ 02-251-9955 ค่ะ หรือว่าจะเข้ามาเยี่ยมชมห้องตัวอย่างเข้ามาดูบรรยากาศจริงก็ได้ เพราะว่าตึกเสร็จแล้วนะคะ โครงการเปิดทำการทุกวันเลยตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาไปจนถึง 18 นาฬิกา และทั้งหมดนี้ก็คือโครงการ Noble Around Ari ค่ะ หากคุณผู้ชมถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Condo Noble Channel เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆของพวกเรา และนอกจากนี้เรายังมีข่าวสารอัปเดตในแวดวงอสังหา แล้วก็รีวิวฉบับเต็ม คลิกเข้าไปอ่านได้นะคะที่เว็บไซต์ CONDONAYOO.com หรือว่าจะติดตามผ่านทาง Facebook Fanpage CONDONAYOO.fc ก็ได้ค่ะ และนอกจากนี้เรายังมีช่อง TikTok ด้วยนะคะ ฝากไป Follow กันด้วยค่ะที่ Condo Noble และกลับมาพบกับพัดได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ